เราจะมายำเห็ดโคนครับ นี่ครับ เห็ดโคนใหญ่ๆ เลยครับ จากกำแพงครับ ก่อนอื่นนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือบักสองซาวครับ แจ๋ว หั่นหอมแดงครับ หอมแดงสองหัวพอครับ ใส่เลย พริกครับ พริกสดนะครับ พริกสด พริกแดงเราไม่ใส่นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันบ่มีครับ มีแต่พริกเขียวครับ ใส่ลงไปเลยครับ มะนาวนิดหน่อยนะครับ บีบมะนาวบีบไม่ถึงนะครับ เราจะบีบตำนะครับ รส ขาดไม่ได้ครับ คือรสอูมามิครับ นี่ครับ พอครับ คนครับ คนนะครับ ไม่ใช่ควาย คนให้เข้ากันนะ ซิมเบิ่งครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ หอมแดง เดี๋ยว อร่อย เอาแค่นี้นะครับ